ตอนนี้รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาแล้วนะครับ มาแล้วรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ
หมดแล้วที่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามในสัญญาเวลาที่รถที่สถานีโพธารามค่ะท่านลงทางขบวนรถโดยสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเราส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงค่ะ โปรดทราบรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งออกจากสถานีโพธาราม จะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
มาแล้วครับรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง จอดโพธารามรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ วัดเถอะ